สมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสท.ระวังดีๆนะครับเพราะคุณอาจพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ 4 ปีก็ได้นะครับถ้าคุณนั้นเป็นผู้มีส่วนได้เสียไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในสัญญาที่ตัวเองเป็นสท.อยู่หรือมีส่วนได้เสียกับหน่วยงานอื่นที่ตัวเองไม่ได้เป็นสท.อยู่ก็อาจเป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งได้นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นไปตามพรบเทศบาลปี 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดฉบับที่ 14 ตรงกับพ.ศ. 2562 อยู่ในมาตรา 19 วงเล็บ 6 ประกอบกับมาตรา 48 จตุทสะวงเล็บ 3 ครับหลักกฎหมายเขาวางหลักไว้ว่าสท.เนี่ยอาจพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระถ้าสท.คนนั้นเป็นผู้มีส่วนได้เสียในสัญญาหรือกิจการที่กระทำหรือจะกระทำให้กับเทศบาลนั้นหรือมีส่วนได้เสียในสัญญาหรือกิจการที่จะกระทำหรือจะกระทำกับหรือให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นโดยมีพฤติการที่แสดงให้เห็นว่าเป็นการต่างตอบแทนหรือเอื้อประโยชน์ส่วนตนระหว่างกันทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมนี่คือหลักกฎหมายนะครับฟังดูแล้วอาจจะงงเฮ้ยมันคืออะไรวะทำไมวกไปวนมางงนี่คือภาษากฎหมายครับดังนั้นนิติกรโย่งจะอธิบายให้ฟังแบบภาษาบ้านๆครับลองนึกภาพตามนะครับเราเลือกสท.เข้ามาเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงแทนเราในสภาเทศบาลนะครับทำหน้าที่ควบคุมดูแลการใช้เงินการใช้ภาษีของนายกเทศมนตรีและควบคุมการทำงานของนายกเทศมนตรีครับกฎหมายข้อนี้เขาเขียนขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้สท.เนี่ยใช้ตำแหน่งที่ได้รับเลือกมาไปแสวงหาประโยชน์เข้ากระเป๋า ของตัวเองไม่ใช่ต้องแต่จับผิดคนนั้นคนนี้คนนู้นแต่ตัวเองทำเองแบบนี้ตัวเองก็อาจพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระได้นะครับทำไมกฎหมายถึงต้องห้าม 1. ป้องกันเงินรั่วไหลครับเพื่อมั่นใจว่าภาษีของประชาชนเนี่ยจะถูกใช้จ้างคนหรือจ้างซื้อของที่ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุดไม่ใช่ไปจ้างเฉพาะบริษัทของสท.หรือญาติพี่น้องของสท.ซึ่งอาจเสนอราคาแพงกว่าปกติหรือของไม่ได้มาตรฐานเหมือนเจ้าอื่นๆ 2. เพื่อให้เกิดความยุติธรรมเปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้รับเหมารายอื่นๆรายย่อยๆที่เขามีความสามารถได้แข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมไม่ใช่ผูกขาดอยู่กับบริษัทของสท.หรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนของสท.คนนั้นครับ 3. เพื่อให้สท.ทำงานเพื่อส่วนรวมจริงๆไม่ใช่เลือกดูแลเลือกชงเลือกเชียร์บริษัทที่ตัวเองมีส่วนได้เสียไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมเหล่านี้เป็นเหตุให้ถูกร้องเรียนและพ้นจากตำแหน่งได้ทั้งนั้นครับแล้วแบบไหนล่ะที่เรียกว่าผิดตามกฎหมายฉบับนี้ตัวอย่างที่1รับเหมาเองแบบตรงๆเลยเรื่องมีอยู่ว่าลุงมีนะครับแกเป็นสท.แกก็เป็นเจ้าของร้านรับทำป้ายโฆษณาไวนิลขนาดใหญ่พอเทศบาลอยากจะทำป้ายรณรงค์เรื่องไข้เลือดออกมีทั่วเมืองลุงมีเนี่ยในฐานะสท.ครับก็เลยเสนอให้เทศบาลเนี่ยจ้างร้านของตัวเองทำป้ายทั้งหมด100ป้าย200ป้ายแบบนี้ก็ตรงตัวเลยนะครับลุงมีเนี่ยกำลังใช้ตำแหน่งสท.หาประโยชน์โดยตรงเข้า กระเป๋าตัวเองครับถูกร้องเรียนสอบข้อเท็จจริงทำผิดจริงถูกให้พ้นจากตำแหน่งครับตัวอย่างที่2ใช้ชื่อคนอื่นบังหน้าหลายๆคนอาจจะบอก แบบนี้เจอเยอะเจอเยอะใช้ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนแอบอ้างอะไรประมาณนี้ครับ ตัวอย่างป้าสวยเนี่ยแกเป็นสท.แกก็ไม่มีธุรกิจอะไรหรอกครับแต่ผัวของแกเนี่ยเปิดร้านรับจ้างทำอีเวนต์แบบงานเล็กๆนะครับเทศบาลเนี่ยต้องการจัดงานลอยกระทงภายในเขตพื้นที่ ป้าสวยก็เลยไปพูดกับนายกว่าให้จ้างบริษัทของผัวแกนี่แหละไปทำไม่ต้องไปจ้างรายอื่นหรอกแบบนี้ก็ถือว่าผิดนะครับเพราะป้าสวยเนี่ยมีส่วนได้เสียในทางอ้อมเนาะผัวกับเมียเนี่ยก็ต้องอยู่ด้วยกันกินอยู่ด้วยกันถือว่ามีส่วนได้เสียโดยทางอ้อมครับตัวอย่างที่3เพื่อนช่วยเพื่อนแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ระหว่างกันครับเรื่องมีอยู่ว่าสท.A เนี่ยอยู่เทศบาลสมมตินะครับสมมติอยู่เทศบาลนครอุดรธานีเป็นเจ้าของบริษัทขายกล้องวงจรปิด CCTV ส่วนสท.B นะครับอยู่เทศบาลหนองคายเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาทำถนนสังเกตนะครับว่าอยู่คนละหน่วยงานแล้วนะอยู่คนละอปท.แล้วนะสท.A เนี่ยช่วยให้บริษัทของสท.B ได้ทำงานได้รับทำงานถนนคสล.ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีพอหลังจากนั้นไม่นานสท.B ก็เลยช่วยตอบแทนให้บริษัทของสท.A เนี่ยได้ติดตั้งงานกล้องวงจรปิดในเขตเทศบาลของจังหวัดหนองคายเป็นการต่างตอบแทนเห็นไหมครับคนละส่วนเลยนะคนละหน่วยงานเลยนะแต่ก็มีผลประโยชน์ร่วมกันแบบนี้ผิดทั้งคู่นะครับเพราะเป็นการต่างตอบแทนเป็นการเอื้อกันในภายหลังใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองไปช่วยเหลือเพื่อนเพื่อหวังประโยชน์ต่างตอบแทนครับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับสท.เพื่อป้องกันตัวเองและชาวบ้านเพื่อดูการทำงานของสท.นะครับสวัสดีครับ